ธารายเหยียบทรายแล้วเหรอลูก
น้องทาราเหยียบทรายยัง
เหยียบทรายแล้วไหนลองเดินสิเดินทีนี้ walk walk ไหนเดินให้แม่ดูหน่อย ไปดูพี่เกียร์เล่นสิป่ะ
ทาราเดินไหม
เป็นยังไงรู้สึกยังไงอะจักจีไหม
เราเดิน เราเดินดีกว่า
จักจีเท้าไหม
เราเดินดีกว่านี่เดินในตรงนี้เลยไปเราเดิน
ไม่ยอมไม่ยอมดู
เดี๋ยวยายถอดรองเท้าเดินมาเดี๋ยวยายถอดด้วยเป็นเพื่อนไป มาไป
เดินกับยายแล้วป่ะ
โอ้โหทรายเต็มสวยมาก เดินมานี่เดินมา เดินมาเดินมาโอ้โหเล่นทราย
แม่เดี๋ยวมันเข้ากับข้าว
เท้าใครเท้าใครเท้ายายหวีด้วย เท้าทารา เท้ายายหวีด้วยเท้ายายหวีด้วย แล้วเท้าทาราอันไหนคะ เอ้ย เท้าทาราเอาเท้าไหนเท้าทาราอัน ทาราเดินหาทรายไหมคะ หาทรายทาราเดินหาทราย อันน่ะอันน่ะ จะฟังหาทรายกระโดดเลยกระโดดเอาหยุดหยุดกันนะ กระโดดอันน่ะ อันน่ะ อันน่ะ
ทรายนุ่มทรายนุ่มนุ่มนุ่มวุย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่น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 
ทาราเห็นทะเลไหม มันต้อง
แม่ไม่ได้เอาที่ตักทรายมาให้อ่ะลูก
เอาแม่เดินไปด้วยแม่จะเดินไปถ่ายรูปให้ทาราหน่อยเร็ว
นี่ไงแม่เหยียบแล้วนี่คะแม่ลงมาเหยียบสิ
ไปแม่เดินไปกับทาราไหม เราเดินมา
ยายหวีไปทะเลแล้ว
ไปดูทะเลกันปะ
ไม่ไปหรอไปกับยายหวีหน่อยปะ
เห็นไหม กระโดดนะกระโดดยายพากระโดดหนึ่งสองสาม เอออ่ะงั้นกระโดดกันกระโดดหันหน้าทางกล้องหันหน้าทางกล้องหันหน้าทางกล้องอ่ะหนึ่งอ่ะจับมือกันอย่างนี้จับมือจับมือกันอย่างนี้อ่ะหันหน้ามาเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามกระโดด
เอากระโดดหนึ่ง กระโดดเอ้ยเอ้ย
เดินไป
พ่อไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อุ้ย
ดีนะทรายละเอียดอยู่ไม่มี
เขาจะต้องรักษาความสะอาด ไม่งั้นเขาก็จะทำความสะอาด อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกระโดด ไอ้ยาอ่ะแล้วเล่นอย่างนี้กันเล่นอย่างนี้กันนะ เรากองทรายดีกว่าเรากองทรายทารา ทารากองทรายนะ มันต้องเล่นกลางวันเนี่ยอยากนะเดี๋ยวกลับไปก็ได้อาบน้ำเนี่ยเสื้อผ้ามากี่ชุดเลย
มีอยู่ในเสื้อผ้าเอามาเยอะอยู่ของทารา
เออ เออ อะไรนะ เอ้าอะไรอยากยายจะขึ้นเอาปะคะนี่ไงยายก็ตกอ่ะน่ะ ทีนี้ยายให้ทาราหอมไหมคะหอมบนพื้นทรายดีไหม เดี๋ยวยายทาราหอมนะ เดี๋ยวยายพาทาราหอมก่อนเดี๋ยวทาราหอม อ่ะชื่อ เย่ ขี่หลังยายไหมขี่หลังยายไหมคะ
ขี่หลังยายหวีไหม
ขี่หลังค่ะเดี๋ยวแม่รู้ไปเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ปะ ขี่หลังค่ะ ขี่หลังเอาไงยาย
อ่ะเดินไหมล่ะ
อ่ะงั้นเดินไปเดินไป เดินไปเดินมาทางนี้มา เดินไปทางนี้มาแม่เดินมาที่มาเดินมา
ไปกันปะเดินไป
ไปกัน
ไปเดินไป อ๋อไม่ลงทะเลโอเคทะเลมืดทาราว่าทะเลมืด
โอ้ไม่ลง เอาทะเลมืด คนอะไรวะทารากลัวน้ำ ไม่ต้องพูดให้คนสุด
เมื่อกี้เขาบอกว่าทะเลมืดเขาเลยไม่ลง
เสียงอะไรทะเลเสียงอะไร อะไรนะคลื่นพัดฝั่งอะไรนะเพลงอะไรอ๋อระบำชาวเกาะระบำชาวเกาะให้ยายดูสิ
ลำระบำเช้าเกาะ
ลำระบำชาวเกาะ ไทยละระนองจับใจ เสียงอะไร เหยียบพื้นโอ้ดีใจเหยียบพื้นทราย
ครั้งที่แล้วไม่เหยียบครั้งนี้เหยียบ
ย่าบอกให้เหยียบพื้นทรายให้ย่าดูด้วยนะ
ครั้งที่แล้วไม่เหยียบทรายไม่เหยียบทะเลครั้งนี้เหยียบทรายแล้วแต่ยังไม่ยอมเหยียบทะเลค่ะคงมารอบสามอะค่ะ รอบสามจะเหยียบทะเลค่ะ
เช้า เอาข้าวมาป้อน
อาหารมายัง
แล้วกินข้าวไปข้าวจาน ยาย โดนยายเลย
นี่